ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อยู่กับหน้างานวางท่อครับ ดูบรรยากาศครับ สวยมาก บ้า แล้ว <laughs> ท่านอนเขาฟินมากเลยครับ แล้ว ตื่นยัง บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ มีบันไดลงไปอาบน้ำนะครับ บันไดยังสวยเลยครับ ทำเลน้ำนี่ดีมากครับตรงนี้ นี่ครับ นอนนี่แหละครับเมื่อคืน ดูครับ แกปลูกต้นไผ่ครับ แกบอกว่าต้นไผ่นี่ เป็นพืชที่ออกง่ายครับ ปลูกง่าย สวยงามครับ มีทุกต้นครับ ฝั่งนู้นก็ต้นหมากครับ โอ้ แน่นอนมากเลย นี่ครับท่อ เดี๋ยวไปดูที่จะวางวันนี้ครับ วางท่อครับ นี่ครับเทลีนไว้แล้ว จะทำการวางวันนี้นะครับ วางแล้วก็กลบ ท่อเมตร ท่อเมตร ใหญ่มากเลย ตัวนี้น่าจะเม็ดยี่นะครับ ท่อนี้ เม็ดยี่ กว้างก็ น่าจะเม็ดยี่เหมือนกันนะครับ กว้าง สารวัตรมาแต่เช้าแท้
ปกติไอ้มา เช้ากว่านี้อีก
<laughs>
เกรงใจพวกเองนอนเว้ย
ผมนอน หลับไม่รู้เรื่องหรอก
ประมาณตี 4:30จะมาถึง
โอ้ อาบน้ำก่อน เรากระโดดน้ำเลย
นู่นอนุ พนังบายนู่นอายมออยเชียบ ก็เมียนนูปล่อยรถ
เดี๋ยวผมจะออกไปกดตังค์อยู่ครับ
เอง กดให้คนไทยน่าหม้อข้าวเองเสียไปเลยหนุสายไฟอยู่ตรงนู้น
ครับ
สายไฟอยู่นู่นแล้วก็ไอ้ข้าว อยู่หลังรถ หนึ่งกระสอบปุ๋ยของสารวัตรแต่ติดรถตลอด
อ๋อครับ ไปซื้อ มาม่ามาเมื่อคืน
มาม่ามันก็ต้มกับหม้อหุงข้าวได้ มาเอาสายไฟที่ เราไปเอารถไปต้มข้างหลัง
เราไปเอา กับข้าวครับ สารวัตรแกดีมากครับ ดูแลทุกอย่าง
เออนั่น ดึงไป
ว่าเรานี่ที่นอนตรงนี้แหละ มีเปลด้วย
อันนี้คือยาวเลยพัดแล้วก็เบอร์
มันเอียงครับ
มีบางโยมตุกรถไงก็บางบ้านดำ
ตอน
ไม่ค่อยมีเวลามาหมดแต่ทำงาน สังขาร
ไม่ใช่มันออกรากแล้วครับ
อันนี้ออกหมดแล้วอันนี้ปล่อยอย่างนี้แหละ
อืม
ค่อยดูมันจะเป็นยังไง มันก็อยู่ของมันได้
ครับ
มันจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องไปสาระมัน อันนี้ก็จะรื้อออกหมด แล้วก็จะทำทางเข้าข้างนี้แหละเข้าทางนี้
ครับ
มหาคารตัวนี้
อ๋อครับ
ตัวนี้รื้อออกแล้วก็ทำเหมือนไหนอเมซอนไม้ใหม่อ่ะจัวเหลี่ยมอ่ะ
ครับ
ยาวจากนู้นก็เดินลอดไปนี่มานี่มาสนามบอล อันนี้ไม้ไผ่ซุ้มไม้ไผ่ไหม
อุ้ย เกือบโดนแล้ว
อะไร
งูเขียว
นะ
นี่ <laughs> ตกใจหมดเลย
อ๋อ อันนี้ไม้ไผ่อันนี้ช้างมนถึงขนาดนี้จะเป็นซุ้มขึ้น
<laughs> โอ้ ครับ
อันนี้มะฮอกกานีเดี๋ยวเอาฟางมาคลุมโคน เลยจากมะฮอกกานีเป็น เป็นหมาก เลยจากหมากไปนิดนึงเพราะสนามบอลอยู่ขอบแถวนู้น
อืม ครับ
สนามบอลอยู่ขอบหลักเขา นี่สนามบอลตรงข้างหน้านี้เป็นเวที12 เมตร
เวทีรำแล้วตรงนี้
อันนี้เป็นอาคารที่เหมือนบ้านหลังนี้แหละ
ครับ
อยู่ตรงนี้
โอ้บ้านหลังนั้นยังสวยเลยครับ บรรยากาศดีนะ
ของปวข้างบนทำเวทีได้นะเพราะมันเป็น
นั่นแหละครับ
ดาดฟ้า
อืม
เขาตั้งใจอย่างนั้นแหละ
สวยมากเลย
อย่างนี้เมื่อก่อนมันจะเอามาอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้มันรถมันเข้าไม่ได้
ครับ
ก็เลยทำตรงนั้น ทำเวทีหันไปนู่น นี่สนามบอล
สนามบอลนี่
อันนี้ จะเอามาใส่ แล้วก็ต้นชมพูพันทิพย์ห่างกัน4 เมตร4 เมตร4 เมตร
ปลูกฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ปลูกไหมนี่
อันนี้ปลูก
อ๋อ
ทางนี้ก็คือ ต้นมะฮอกกานีห้องมะฮอกกานีคือ ต้นไม้แห่งดนตรีเพราะฉะนั้นมันอยู่ข้างเวที
ครับ
มะฮอกกานีเสร็จแล้วก็จะใส่ ชมพูพันทิพย์
อืม
ทางนู้นมะฮอกกานีแล้วจะใส่เหลืองพอดีจะทอน เพราะมันจะบอกสีชมพูกับสีเหลืองอยู่ข้างนั้นเวลามันออก
ครับ
เวทีมันจะอยู่ตรงนี้
จะดูสวยเลยเนาะทีนี้
เราพยายามเข้าไปในเครื่องคอมจอคอมพิวเตอร์
ครับ
เราก็พยายามเอารูปใส่ รูปใส่แล้วจะดูรูปใส่แล้วก็จะดูนะ
อ๋อครับใช่
เราไม่ใช่มาทำแล้วมาคิดแล้วทำเราใส่ในเครื่อง แล้วเรามาไล่ดูในพื้นที่เอาตรงไหนใส่ถึงมันออกสีเหลืองมันจะสวยไหมเราต้องดูในจอ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่จอเล็กๆอ่ะจอ ใหญ่ๆอ่ะเข้าไปดูเหมือนโปรเจคเตอร์
ครับ
แล้วก็ช่วยกันดูนะ
อืม
ทำไปแล้วเหอะแล้วเหอะ
อืม ไม่ละเหอะแล้วครับ สวยอยู่ <laughs>
ตรงนี้จะพืชผักสวนครัว
เอาตรงนี้นะ
นี่มุมตรงนี้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เราจะทำเป็นทรงนะอันนี้ จะเป็นอะไรที่ว่าสามารถประกอบอาหารได้อะ
ครับ
ไล่เลย พืชผักสวนครัวกินใบ กินต้น
อืมครับ
กินรากกินหน่อ เราก็จะใส่ในนี้เวลาเราทำกับข้าวเราเข้าตรงนี้มันก็จะจบในกระบวนการเรื่องผักเรื่องผัก กองมือพี่ปรูกอง ลิเลียนี่ตรงนี้มัน
ครับอยู่ตรงนี้หมด
อยู่โซนนี้เหลี่ยมนี้
โอ้ แจ๋วเลย
แล้วเข้ามาเขาก็จะ พอปลูกเสร็จแล้วก็จะปูฟางเลย
ครับ
ปูฟางแล้วเดินแล้วมันไม่ติด เราโรยปุ๋ยก่อนแล้วเราปูฟางบด
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ดึงสายอันนั้นอยู่ล่าง สายน้ำหยดแบบเบนเนี่ยนะ
ครับ
สายไว้สักสี่แถวแล้วเวลาถึงเวลาเราก็เปิดให้มันชุ่มล่าง
อืม
มันน่าจะได้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้
ครับ <laughs> ได้ครับ
ได้
<laughs> ได้แน่นอน
เมื่อก่ อนสารวัตรเอาสายมา
<laughs>
เดี๋ยวสารวัตรเอามานี่รถสารวัตรเสร็จตอนเที่ยงเดี๋ยวสารวัตรก็ไปทุกมา
อ๋อครับ
ไผ่ข้าวหลามกาบแดง
โอ้
ข้าวหลามกาบแดงคือเอามาทำข้าวหลามอย่างเดียว
อ๋อไผ่นั้นนะ
เออไผ่ทำข้าวหลาม
ครับ
อันนี้ซื้อมาประมาณ50ต้น50กอ จะอยู่ฝั่งนู้น
ใส่ฝั่งนู่นบอก
เออฝั่งนี้จะเป็นซางหม่นเนี้ยยาวนู่นไปถึงต้นใหญ่นู่น
โอ้นี่ครับ พื้นที่14 ไร่ครับ
และไอ้ข้างนู้นจะเป็นข้าวหลามกาบแดง
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
แล้วก็ไผ่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ลวกเพชรน้ำผึ้ง